วันนี้จะมาพูดคุยเรื่องพระงั่ง พระงั่งนี่เศียรแหลมเนาะ เศียรแหลมเศียรคด ถ้าพระงั่วนี่จะเศียรล้น พุทธคุณพระงั่งตามประวัตินะครับ คือมันจะดีทางมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมนี่สุดยอดเลยนะครับ มหาเสน่ห์เนี่ยพระงั่ง โหเหนียวคงกระพันนี่เป็นเลิศนะครับ เพียงแต่พระงั่งนี่ไม่ใช่พระ เป็นสิ่งที่ เขาสร้างไว้ให้รักษาปกปักเจดีย์โบราณอายุประมาณพวกอยุธยาครับ สามร้อยสี่ร้อยปี เป็นเนื้อทองลูกบวบพวกนี้เป็นเนื้อทองลูกบวบ ผมก็ผ่านมือมาหลายองค์นะครับ ผ่านมือมาหลายองค์ แต่ก็ไม่ได้ใช้เรื่องพุทธคุณหรอก แต่เรามาดู มาดูเรื่องศิลปะในการดูเขาการทำเขาคือความเก่านะครับ ศิลปะความเก่าเรามาดูกันเนื้อหาเขาจะเป็นยังไง ถ้าตัวจริงนะ ถ้าตัวจริงเนี่ยตัวเก๊เยอะนะครับ ตัวเก๊เยอะ อันดับแรกที่ผมจะดูนะครับ ก็คือเนื้อเนื้อเขามันจะเหมือนนาคนะ เป็นเนื้อสำริดเป็นเนื้อสำริดออกนาคหน้าแก่ทองอ่ะ แก่ทองภายใต้ที่ว่ายังไม่สึกองค์นี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับ องค์นี้ถือว่าสมบูรณ์เลย ถือว่าสมบูรณ์มากสมมากเขาใช้กันห้อยเอวนะครับ ห้อยเอวเขาจะเกลี้ยงเกามนไปหมดเลย เราจะเห็นทองลูกบวบใสสุกทั่วองค์พระเห็นไหมครับ มันจะขึ้นเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดในตรงที่ยังไม่ได้สึกเนี่ย จะขึ้นเป็นเม็ดเป็นเม็ดอันนี้เขาเรียกงั่งนะครับ ถ้าเศียรล้นเขาเรียกงั่ว เขาเรียกงั่ว คนโบราณบอกว่าให้คว่ำหน้านะใต้บันไดนะครับใต้บันไดที่บันไดขึ้นบ้านจะมีห้าขั้นหกขั้นนะคว่ำหน้าไว้ ถ้าผู้หญิงใส่ผ้าถุงเดินข้ามนะมันจะหงายท้องขึ้นมาเลยหงายหน้าจากคว่ำหน้าขึ้นมา เพราะว่าพุทธคุณนี่สุดยอดเรื่องเหนียวคงกระพันเนี่ยโอ้โหเชื่อขนมกินได้นะครับพระงั่ง พระงั่งหรือบางคนเรียกอิงงั่งเนี่ยการดูก็ดูเหมือนเนื้อสำริดทั่วไปนี่นะครับ ดูเหมือนสำริดขึ้นไปถ้ายังไม่สึกนะมันก็จะขึ้นเป็นผดเป็นผดเป็นผดขึ้นมาอย่างเงี้ย เป็นผดเป็นผดขึ้นมาเนี่ยหมายถึงมันระเบิดจากข้างในสู่ภายนอกนะครับแต่แต่เนื้อเขาเนี่ยจะสุกสดใสสุกสดใสเหมือนมีส่วนผสมของทองของนาค นี่ครับเนื้อดินเนี่ยแดงเลยฮะเนื้อดินแดงนะครับนี่ยุทธยายุทธยาตอนปลายๆอ่ะผมว่านะ เขาบอกว่ากูวัดไอ้อะไรนะกูวัดใหญ่ชัยมงคลก็ขึ้นนะมีน้องคนหนึ่งส่งไอ้คอมเมนต์มาบอกว่าที่กูวัดใหญ่ชัยมงคลก็ขึ้นนะพระงั่งพระงั่วเนี่ย เขาสร้างไว้ปกปักรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งของดีสร้างไว้ปกปักเจดีย์หรือโบสถ์วิหารของคนโบราณนะครับนะครับดูง่ายจริงๆโอ้โห ส่วนมากเราจะเห็นงั่วเยอะในงั่งเนี่ยเห็นน้อยหน่อยตัวจริงหายากนะครับตัวจริงหายากบางทีไปเจอเขาคล้องอยู่สององค์เนี่ยมีแท้ด้วยเก๊ด้วยปนกันไปนะต้องดูดีๆต้องดูดีเลือกดูเลือกเอาใช้พุทธคุณนะฮะเลือกเอาใช้พุทธคุณเขาแต่เวลาห้อยเวลาอะไรก็ให้ต่ำกว่าพระสักนิดนึง งั่งนี่เชื่อขนมกินได้เรื่องเรื่องพุทธคุณนะครับเขาไปสร้างปกปักรักษา รักษาพวกเจดีย์พวกโบสถ์พวกวิหารโบราณนะครับตั้งแต่สมัยอยุธยาขึ้นไปนั่นแหละ เห็นไหมครับเป็นเนื้อสำริด เนื้อสำริดพวกนี้มันจะแก่แก่หน้าแก่ทองเห็นไหมครับแก่หน้าแก่ทองอันนี้ถือว่าใช้มาน้อย ใช้มาน้อยทำไมถึงสึกอะทำไมถึงสึกก็เพราะว่าเขามีสายห้อยเนี่ยฮะ สายห้อยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยห้อยห้อยตรงนี้รูเจาะห้อยมาแต่โบราณนะครับมาแต่โบราณอีงั่งนี่เป็นคำล่ำลือผมก็ได้ยินมาแต่เด็กเลยนะครับโอ้โหคนรอบยิงกันนี่ปังปังปังนี่ไม่ไม่ไม่ถูกสักลูก เหนียวสุดๆเหนียวสุดๆเรื่องเมตตามหาเสน่ห์โคตรแรงมาก แรงมากจริงๆอื้อหือ อีงั่งอีงั่งบางองค์นี่ใส่ตรงนี้เป็นเป็นหน้าเหรอเป็นหน้าหรือเป็นทองแดงเลยเป็นทองแดงก็จะเป็นเขาเรียกว่าอีงั่งตาแดง อีงั่งตาแดง มีสร้อยสังวาลแบบศิลปะเดียวกับพระง่วนะครับ แล้วศิลปะคล้ายๆกับพวกพระชัยแหละพระชัยแต่ว่าศิลปะพวกนี้เขาจะเนื้อเอกลักษณ์เขาก็คือเนื้อทองลูกบวบนะฮะ เนื้อทองลูกบวบนี่ โอ้ประวัติพุทธคุณเขาได้สุดยอดเดี๋ยวนี้หาเจอตัวจริงยากนะครับหาเจอตัวจริงยากส่วนมากของเก๊เกินสนามของเก๊นี่เกินสนามเลย ยิงขังดูทองเนื้อทองครับ ของแท้มันจะไม่กินมือนะครับของแท้มันจะไม่กินมือเวลาเราลูบสัมผัสเนี่ยมันจะมนเนียนมือไปเรื่อยๆเลย เห็นไหมครับโอ้โหเนื้อนี่สุดๆไปเลยครับโอ้โห